ผมราชาจากร้านตัดสูทสากล Monte Carlo Tailors นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดกับสิ่งหนึ่งที่ว่ามันสำคัญกับเรื่องตัดสูทนะครับ ก็คือแก่นของความยาวของกางเกงสูทมันควรจะเท่าไหร่ หลายคนก็บอกเอ้ยมันเนี่ยเดี๋ยวผมพูดถึงแก่นของความยาวของกางเกงสูทนะครับ มันอยู่อย่างนี้ บางคนก็คิดว่าเออมันต้องสไตล์เกาหลีมันต้องประมาณนี้นะ บางคนก็แบบมันต้องลึกไปหน่อยใช่ไหมครับ แต่ และในของภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า break break ก็คือการตัดต่อ การตัดต่อ ถ้าเราดูตอนนี้การตัดต่อมันมี 2 อัน ไอ้สองอันนี้เขาเรียกว่า beak beak ก็คือปากของนกใช่ไหมครับ ยิ่งมี beak เยอะ ส่วนใหญ่เขาก็มีไม่เกิน 2 อันหรอกครับ ยิ่งมี beak เยอะก็คือยิ่งยาว แต่ทีเนี้ยผมอยากจะให้อีกแนวคิดหนึ่งนะครับว่าเราอ่ะควรจะสะดวกเราควรจะสบายใจยังไงเกี่ยวกับเรื่องความยาวของกางเกง เราดูจากตรงนี้ครับ ก็คือเราดูจากตอนที่ว่าเรานั่งลง เราอ่ะสบายใจให้ความยาวอ่ะมัน show up และเห็นถุงเท้าขนาดไหน ถ้าความยาวมัน show up แล้วเห็นถุงเท้าเยอะแล้วคุณไม่ชอบ ก็คือนั่นแหละครับคือแก่นของคุณว่าคุณอยากจะให้มันไปขนาดไหน ตอนนี้ตอนคุณไปร้านตัดสูทใช่ไหมครับ คุณต้อง test อันนี้ก่อนก็คือคุณนั่งลง แล้วคุณดูว่าความยาวมันอยากให้ประมาณไหนแล้วถึงจะให้ช่างวัดวัดดูครับ นั่นคือวิธีที่คุณจะหาว่าแก่นของความยาวของกางเกงชุดสูทคุณควรจะประมาณไหน ก็วันนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ